สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะครูต่ายจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ กิจวัตรประจำวันของเรานั้นนะคะ มีต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตื่นนอนนะคะ แล้วก็พอตื่นนอนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปล้างหน้าแปรงฟัน พอเราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว เราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ พอเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปแต่งตัวกันค่ะ เด็กๆต้องฝึกแต่งตัวเอง ฝึกใส่เสื้อผ้าเองนะคะ เมื่อเด็กๆมาอยู่กับครูต่าย เด็กๆจะได้ใส่เสื้อผ้าเองได้นะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองด้านการใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวพอมาอยู่กับครูต่าย ครูต่ายก็จะสอนนะคะ เรื่องการแต่งตัว การใส่เสื้อผ้าต่างๆเลยนะคะ พอเราแต่งตัวเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปรับประทานอาหารกันใช่ไหมคะ นี่ข้อนี้ข้อสำคัญเลยนะคะ เมื่อเด็กๆจะมาโรงเรียนนะคะ มาหาครูต่าย เด็กๆต้องรับประทานอาหารเช้าก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ มาโรงเรียนแล้วไม่รับประทานอาหารเช้ามา เด็กๆก็จะปวดท้องนะคะ เราต้องรับประทานอาหารนะคะ ให้ครบ 5 หมู่เลยนะคะ ยิ่งดีเลยนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะไปโรงเรียนกันใช่ไหมคะเด็กๆคนไหนอยากมาโรงเรียนแล้วบ้างคะวันนี้นะคะครูต่ายก็จะมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ในวันนี้นะคะ โดยที่ครูต่ายจะมีรูปภาพเด็กที่ตื่นนอนนะคะ พอตื่นนอนเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ พอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จเราก็จะไปแต่งตัวกัน พอแต่งตัวเสร็จเราก็จะไปรับประทานอาหารกันนะคะ พอรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมตัวมาโรงเรียนกันได้เลยค่ะนี่เด็กๆเห็นรูปภาพที่ครูต่ายให้ไปแล้วใช่ไหมคะ ครูต่ายจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพ กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ระบายให้สวยงามเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ครูต่ายก็มีคลิปวีดีโอนะคะ เกี่ยวกับคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ดูได้ชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ตื่นนอนตอนเช้า อย่ามัวชักช้า รีบลุกล้างหน้า อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวทันใด รับประทานอาหารเร็วพลัน เสร็จแล้วจะได้รีบไปโรงเรียน
เด็กๆ อย่าลืมปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตัวเองด้วยนะคะทำให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เป็นประจำทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูต่ายขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ